ດ້ວຍເດດກາ ດ້ວຍເດດກ້າ ໃຫ້ນຳຊ່ອຍเจ้าคอยปอง นำประคองศรัทธาผู้แต่งทานในวันนี้ ความอัปปีจังไห้นั้นอย่าพบเห็นเจ้าจักเทือ เงินเจ้าทานทุกเมื่อให้โค้งเจ้าตาวคืน ขอให้โชคลาภลื่นซ้อยซื่นพระทัยบาน สุขสำราญเจริญผลอย่าทุกข์จนเงินใช้ คันเจ้าลงไปใต้ทางใดเจ้าทุกแห่ง บ่ว่าเช้าหรือแลงให้มีแหล่งรับใช้ไหลเข้าดังพญา สบายดีพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าบุญบุญนี้เป็นธรรมอันล้ำยิ่ง บ่ว่าชายหรือหญิงก่อไว้สิเป็นแก้วส่วนโต เพิ่นว่าซั้นเดพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย กราบสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายและ เอฟ ซี ที่น่าฮักของ Chansouk ทุกทุกคนกลับมาพบมาพ้อกับ Chansouk สาวลาวในต่างแดนคือเก่าคือเดิม แล้วมื้อนี้ Chansouk เองก็มีคำอวยไซให้พรสำหรับออกตนญาติโยมเนาะพี่น้อง แล้วทุกคนก็มาเตรียมจดคำอวยไซให้พรออกตนญาติโยม เดี๋ยวเราจะมาฟังคำอวยไซให้พรสำหรับออกตนญาติโยมว่าดังนี้ เจ้าอย่าทุกข์ยากฮ้อน อย่าได้ย้อนทางทุกข์เด้อทานเอ๋ย ขอให้มีความสุขทุกค่ำแลงเช้า ศรัทธาทานลงไว้เป็นปัจจัยเล็กน้อย ขออำนาจคุณพระพุทธ คุณพระธรรม และคุณพระสังฆเจ้าให้มาเฝ้าเจ้ารักษา ด้วยเดชกา ด้วยเดชกล้า ให้นำซอยเจ้าคอยปอง นำประคองศรัทธาผู้แต่งทานในวันนี้ ความอัปปีจังไห้นั้นอย่าพบเห็นเจ้าจักเทือ เงินเจ้าทานทุกเมื่อให้โค้งเจ้าตาวคืน ขอให้โชคลาภลื่นซ้อยซื่นพระทัยบาน สุขสำราญเจริญผลอย่าทุกข์จนเงินใช้ คันเจ้าลงไปใต้ทางใดเจ้าทุกแห่ง บ่ว่าเช้าหรือแลงให้มีแหล่งรับใช้ไหลเข้าดังพญาเด้อทานเอ๋ย เป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้องป้องปายสำหรับคำอวยไซให้พรออกตนญาติโยมนั่นเอง